สวัสดีครับน้องๆครับนะครับ มา พร้อมกันหรือยังมาดูข้อที่ 86 ต่อนะครับ มาคราวนี้เกี่ยวกับพื้นที่ครับ พื้นที่ เขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ7ครับ แต่ว่านี้ยาว7อันนี้ยาว7ถามหาสีขาวนะครับ โอเคนะไม่ได้ถามหาส่วนที่แรงเงานะ อ่านโจทย์ให้ดีนะถามหาพื้นที่สีขาวนะครับระวังดีๆส่วนใหญ่จะถามส่วนที่แรงเงาเนาะอันนี้ถามสีขาวเพราะฉะนั้นดูให้รอบคอบนะครับ ก็ง่ายๆครับ อยากได้ส่วนที่เป็นสีขาวเนาะ ก็เอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็คือหมดนี้ลบด้วยอะไร ลบด้วยส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำสังเกตดีๆครับอันนี้ก็เสี้ยวหนึ่งของวงกลมเจอบ่อยๆเนาะอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของวงกลมอันนี้ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของวงกลมเสี้ยวหนึ่งของวงกลม แต่ว่าถ้าเอาสีอันนี้รวมกันจะกลายเป็นอะไร กลายเป็น วงกลมหนึ่งวงดีมากครับนะมันก็คือสี่เหลี่ยมลบวงกลมธรรมดาเลย สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ7คูณ7เนาะลบวงกลมครับ วงกลมก็พื้นที่ว่าพาย r กำลังสองเนาะ ก็49พายก็คือ22ส่วน7 r เป็นเท่าไหร่ ระวังนะ อย่าเผลอเอา7มาใช้เลยล่ะ เพราะว่าตรงนี้7ครึ่งหนึ่งก็คือรัศมีเนาะ ก็ต้องเป็น7ส่วน2นะครับหรือจะ 3.5 ก็ได้พี่เก่งขอเกณฑ์3 7ส่วน2แล้วกันนะครับ นะ 4ลิตรกันเงิน พาย r กำลังสองก็คือ7ส่วน2คูณ7ส่วน2แล้วกันนะครับมันจะได้ตัดง่ายๆที่พี่เก่งเขียนอย่างนี้นะ แค่นี้แหละก็ได้คำตอบแล้ว ตัดชั่ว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 ได้11นะครับ ตัวนี้ตัดไม่ได้แล้วคราวนี้ค่อยๆยอมคูณนะครับก็เป็น49ลบ11คูณ 3.5 นะครับโอเคนะ เทคนิคลัดคูณแม่11จำได้ไหมถ้าใครคล่องแล้วก็385แล้วก็ตอบ 38.5 ได้เลย นะ จำได้หรือเปล่าเทคนิคลัดคูณแม่11เนี่ย คูณยังไง เวลาเหมือน35คูณ11ก่อน เทคนิคลัดคูณแม่11แยกล่างครับ35คูณ11เวลาคูณกับแม่11แยกล่างเลยเป็น3กับ5เข้าใจไหม35แยกล่างกัน แล้วก็จับบวกกันครับ3บวก5ได้8จบ โอเคไหมแล้วก็ทยม1ตำแหน่งเฉยๆก็ตาม 8.5 นะครับ ไปครับก็ลบกันธรรมดาเลย49ลบ 38.5 ครับ เหลือ501ก็ตอบ 10.5 ตารางเมตรโอเคไหม ง่ายๆเลยเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นะสบายๆครับข้อนี้ฝึกทบทวนกันเยอะๆนะครับสู้ๆกันนะครับโอเคครับ